星期天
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 วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
星期一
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 วันจันทร์
วันจันทร์
星期二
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 วันอังคาร
วันอังคาร
星期三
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 วันพุธ
วันพุธ
星期四
星期四
วันพฤหัส
วันพฤหัส
星期四
星期四
วันพฤหัส
วันพฤหัส
星期五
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 วันศุกร์
วันศุกร์
星期六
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 วันเสาร์
วันเสาร์
น้องชอบวันอะไรคะ อะไร วันอังคารเหรอคะ เพราะอะไร เพราะได้เรียนกับหลักสูตรใช่ไหม ใช่ไหม อืม กับวันเสาร์ วันอังคารกับวันเสาร์เพราะได้เรียนกับหลักสูตรใช่ไหม ไหนนานามาเรียนวันไหนบ้างไหนบอกหลักสูตรสิไหนชี้สิ